นี่ก็คือกีตาร์หัวตัดของทาง Grote เองหน้าตาสวยงามเลยครับตัวนี้คันโยกก็เป็นของทาง Grote เองนะครับแล้วก็มี option พิเศษช่วยในการตั้งสายด้วยเราอาจจะใช้ pick หมุนตรงนี้เพื่อเป็นการตั้งสาย คอเป็นไม้ห้าชิ้นนะครับประกอบด้วยไม้เมเปิลนะครับที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเส้นดำๆเนี่ยเป็นไม้ black walnut fingerboard เป็น maple roasted เรื่องของ fret เนี่ยยังเป็น fret สแตนเลสนะครับนี่ยังเต็มไม่พออีกนะ สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Grote Headless GR Standard นะครับ นี่ก็คือกีตาร์หัวตัดของทาง Grote เอง หลายๆคนก็คงจะรู้จักกีตาร์ยี่ห้อ Grote กันไม่มากก็น้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้า Grote เนี่ยที่เป็นหัวตัดเนี่ยเขามีอะไรบ้างให้ดูหน้าตาก่อน ก็คือเป็นรูปทรงของทาง Grote ออกแบบเอง หน้าตาสวยงามเลยครับตัวนี้ผมว่าทรงเขาแบบโฉบเฉี่ยวดีนะ มีเอกลักษณ์ของของตัวเองฟัง Spec กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่ body กันเลย body เนี่ยก็คือเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับข้างในแล้วก็สีเคลือบแบบซาตินแต่เป็นขาวแบบ metallic มุกเล็กๆ สวยมองใกล้ๆสวยมากคันโยกก็เป็นของของ Grote เองนะครับแล้วก็มี option พิเศษช่วยในการตั้งสายด้วยคือหนึ่งเลยมือกีตาร์หลายคนพก pick กันอยู่แล้วเราอาจจะใช้ pick หมุน ตรงนี้เพื่อเป็นการตั้งสาย Grote มีอันนี้ให้อีกเป็นน็อตของทาง Grote เองนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดไว้ แล้วก็ดึงออกมาใช้หลักการหมุนเอาอย่างนี้อ่าแล้วก็กลับไปที่เดิมก็จะเป็นแม่เหล็กดูดไว้ค่อนข้างแน่นแล้วก็ชุดปิกอัพก็เป็นของทาง Grote ครับอันนี้ก็ Grote Humbucker Bridge แล้วก็อันนี้เป็น Grote Humbucker Neck นะครับหนึ่ง volume หนึ่ง tone selector สามทาง เสียบแจ็คตรงนี้คอเป็นไม้ห้าชิ้นนะครับประกอบไปด้วยไม้เมเปิลนะครับที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเส้นดำๆเนี่ยเป็นไม้นะครับเป็นไม้ black walnut เป็น shape C ด้วยต่อคอ bolt-on เท่มาก fingerboard เป็น Maple Roasted นอกจากเป็น Maple Roasted แล้วนะ เรื่องของ fret เนี่ยยังเป็น fret Stanley นะครับ radius นี่เป็น radius สิบหก นะครับ แล้วก็มีถึง ยี่สิบสี่ fret เลยทีเดียว อ่ะขันคอจากด้านนี้ ใส่สายจากด้านนี้ ก็มาล็อกไว้ตรงนี้แล้วก็หมุน โอเค เรื่องของ inlay นี่ก็สวยงามมากนะครับ เป็น pearl ring เนี่ยอยู่ข้างนอก ข้างในเป็นไม้ โอ้เก็บงานโคตรดี side dot ข้างบนเป็นสีดำคือแบบเอาใจคนชอบเล่นพวก overall ทั้งหลายเลย อ่ะเห็นหน้าตาอย่างนี้เสียงจะเป็นไงเดี๋ยวไปฟังเสียงกัน ครับก็ได้ลองฟังเสียงกันไปแล้ว เราก็มาพูดถึงเสียง clean กันว่าเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าเจ้า Grote เนี่ยตัวนี้ก็คือมีความกระชับของเรื่องเสียง ก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างจะ warm สำหรับใครที่ชอบเสียงการตีคอร์ดแบบกระชับกระชับชอบเล่นโน้ตสั้นๆอ่ะตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะมาก มันคุมเสียงค่อนข้างง่าย ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเสน่ห์ของเสียง clean ของเขานะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเสียงแตกกัน อันนี้ชาวล็อกชอบแน่นอน มันให้ low ที่มีย่านที่กำลังพอดี เป็น low แบบ deep อะอยู่ลึกๆ แล้วก็เป็น low ที่ไม่บาน แล้วก็มีเสียงกลางที่ค่อนข้างจะพุ่งพอดีพอดี แล้วก็มันมากับราคาที่ค่อนข้างจะแบบ ไม่ถึงหมื่น ไม่ถึง เก้าพัน เก้าพัน มีทอน อาจจะนั่งรถไฟฟ้ากลับได้ นั่งแท็กซี่กลับได้ นั่งรถเมล์กลับก็ได้ เพราะว่ามันแปดเก้าอ่ะ แล้วมันจัดเต็มขนาดนี้ ได้ fret สแตนเลสด้วย แล้วแบบใครที่ชอบโซโล่นี่ตัวนี้ก็คือแบบโอ้โหอย่างลื่น แล้วก็กีตาร์ setup มาจากโรงงานค่อนข้างเล่นง่าย ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนัก แล้วก็คอเนี่ยค่อนข้างจะถนัดมือสำหรับ Grote Headless GR Standard เนี่ยเขาก็มีหลายสีอย่างข้างหลัง ผมนี่ก็เป็นสี Burgundy Mist นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบใจอยากดูสีอื่นอีกก็เข้ามาที่ร้านหรือว่าเลือกซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะเพจของเราก็ได้ เพราะว่าร้านเรามีบริการจัดส่งถึงที่เลยทีเดียวครับผม และถ้าใครชอบหรือว่าสนใจอะไรยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพราะว่า Grote เนี่ยเรามีรุ่นใหม่ๆ แล้วก็มีหลายทรงมาให้เราได้ชมกันอีก ยังไงผมและ Grote Headless GR Standard วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ